ผมอยากจะมาอัพโมกหนูลาต้นนี้นะครับ ก็ผมได้คัดกิ่งเข้าลวด นะ แก้ไขในรอบนี้เป็นที่พอใจเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ ระบบรากนะครับ รากรอบแบบธรรมชาติก็คือต่อจากสนามหลวงสองเป็นตอธรรมชาตินะครับ แล้วก็นำมาจัดรากเสริมเข้ามา ในส่วนของกิ่งนะครับ เป็นทรงต้นเอี้ยว นะสร้างชุดกิ่งหนึ่งชุดกิ่งสองชุดกิ่งหลังสามสี่หน้า และก็ตั้งยอดนะครับ เป็นหนึ่งสองสามสี่กิ่ง เป็นไม้ขนาดเล็ก ข้อดีของโมกหนูลานะที่ให้เห็นชัดเจนก็คือแผลครับปิดหมดเลยครับ ตรงนี้ เขียงปังเขียงปังเขียงปังปิดหมดนะ แผลที่เป็นเวอะหวะแค่ไหนก็ตามเลี้ยงไปสักพักหนึ่ง นะเลี้ยงให้ดิน อุดมสมบูรณ์หน่อยก็สามารถแผลปิดหมดเลย ท่านลองสร้างดูนะครับ รายละเอียดของกิ่งท่านจะสร้างได้หมดได้ครบจบแน่นอนครับ